เพื่อไทยก้าวไกลอันนี้คืออยู่ตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ปัจจุบันแน่นอน
ค่ะ
ก้าวไกลเพื่อไทย เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยนี่ก็เป็นอีกพรรคหนึ่งที่เปิดตัวแล้ว
ค่ะ
วันก่อนเนี่ยคงเห็นข่าวนะฮะ ก็จะมีคุณธรรมนัสนะไปแล้วมีอีกหนึ่งคนที่ไปร่วมด้วยกับเศรษฐกิจไทยก็คือเมธีนะ
ค่ะ
เมธีเนี่ยเป็นอดีต hardcore เสื้อแดงเลยนะ
อืม
นะฮะนี่อันนี้ TikTok ของกองเชียร์คุณเมธีนะ
ค่ะ
นำเสนอภาพ นำเสนอภาพวันที่ไปเปิดตัวกับพรรคเศรษฐกิจไทยเห็นไหมสวมเสื้อเรียบร้อยแต่ที่นี้ที่น่าสนใจฮะ เมธีเนี่ยทำไมไปร่วม นะทำไมไปร่วมกับเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
เขาเนี่ยเคยเล่าไว้ นะเคยเล่าถึง
สิงหาคม
ดีล
ธรรมนัส
ทักษิณธรรมนัส
อืม
พลิก
นะว่าเนี่ย
ตบกระบาลในตู่
สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจเนี่ยคือ
รัฐบาลเกือบพังนะ
เพราะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ฝ่ายทักษิณแน่นอน
คุณต้องเข้าใจผมนี่วงในสุด
ค่ะ
อันนี้สวนทางกับลุงป้อมพูดเลยนะ ลุงป้อมเมื่อวานนี้ยังบอกอยู่เลยว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ๆถ้าถ้าใครเคยฟังเนี่ยคุณกด
ทั้งตอนนี้และตอนหลังเลือก
สนับสนุน
กดหนึ่งให้ผม
ตั้ง
ค่ะ
หน่อยที่ให้ผมชื่นใจหน่อยสิว่า
สนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ
นะ
ผมเคยพูดอย่างนี้จริงไหม
แต่เมธีนี่บอกเลยว่า
เรื่องเกี่ยวกับธรรมนัสเนี่ย
เศรษฐกิจไทยมีดีลกับทักษิณนะธรรมนัสมีดีลกับทักษิณนะแล้วก็ย้อนเล่าตั้งแต่สมัยที่
เขาจะล้มรัฐบาลบิ๊กตู่ คุณกดหนึ่งมาให้ผมชื่นใจหน่อยมีใครเคยฟังบ้าง
ธรรมนัสเนี่ย จะล้มประยุทธ์เกือบได้แล้วตอนนั้นนะ
ต้องเข้าใจก่อนนะว่าวันเนี้ย
อืม
นี่เขาเล่าไว้นะ
ในศึกอภิปรายน่ะเนาะ
เอาเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะ
แฟนคลับกลางวันกับกลางคืนไม่เหมือนกันเพราะปกติผมจะมาไลฟ์ตอน
ค่ะ
สิงหาคมธรรมนัส พลิก ตบกระบาลในตู่ รัฐบาลเกือบพังนะ คุณต้องเข้าใจผมนี่วงในสุดๆแล้วผมเอามาบอกให้คุณฟังถ้าถ้าใครเคยฟังเนี่ยคุณกด กดหนึ่งให้ผมหน่อยสิให้ผมชื่นใจหน่อยสิว่าผมเคยพูดอย่างนี้จริงไหม เรื่องเกี่ยวกับธรรมนัสเนี่ย เขาจะล้มรัฐบาลบิ๊กตู่ ถ้าคุณกดหนึ่งมาให้ผมชื่นใจหน่อยมีใครเคยฟังบ้าง แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าวันเนี้ย แฟนคลับกลางวันกับกลางคืนไม่เหมือนกันเพราะปกติผมจะมาไลฟ์ตอนประมาณสองทุ่ม
กดหนึ่งกันเต็มเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ผมเคยบอกคุณแล้วแล้วผมเอามาบอกให้คุณฟังกว่าหนึ่งเดือนนะถ้าคุณจะจำได้เดือนสิงหาคมธรรมนัสล้มรัฐบาลบิ๊กตู่แต่มี เขาเรียกว่า ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ มาเบรกเกมเสิร์ฟ ทำให้ธรรมนัสเนี่ยหัวคว่ำขมำเลย แล้วผมเคยบอกคุณถ้าคุณจำได้นะว่า คนคนนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่ถึงขนาดว่า คุณคิดดูว่าป้อมเนี่ยใหญ่ขนาดไหน ป้อมอยู่เบื้องหลังการล้มรัฐบาลสี่รัฐบาล และเป็นการตั้งรัฐบาลสามรัฐบาล ป้อมเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่สุดของประเทศนี้ไม่ใช่ตู่ด้วยซ้ำ แต่ป้อม ต้องยอมเสียขุนศึกอย่างธรรมนัส ออกไปเหมือนป้อมโดนตัดแขนขวาออกไป คุณลองคิดดูว่าคนคนนี้ใหญ่ขนาดไหนนี่ผมมาทวนมาให้คุณฟังนะ แล้วผมพูดเรื่องนี้ให้คุณฟังล่วงหน้าหนึ่งเดือนผมไม่ได้เอามาโม้อะไรให้ฟังนะผม เพราะผมไปรู้อะไรมาบางอย่าง และถ้าคนที่ เป็นแฟนคลับผมนะ คุณจะเคยได้ยินว่า ผมเคย ไกด์ให้คุณ ว่า คุณรู้ไหม ว่าธรรมนัสเนี่ยเคยเป็นลูกน้องของใครมาก่อน อ่ะคุณตอบมา เดี๋ยวผมจะมีรางวัลให้ คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้ตายไปแล้ว คุณคุณคุณรู้ไหมว่าคนเนี้ย ธรรมนัสเคยเป็นลูกน้องใครอ่ะพูดมาตรงๆเลย นี่มีไหมจ๊ะ
ยังยังครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
อ่า
มีคนบอกโทนี่
ยังไม่ใช่
อีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่
นะ
ธรรมนัสเป็นลูกน้องของเสไอ ธรรมนัสนี่เป็นมือขวาของเสไอผู้ตายไปแล้วนะพลพลอะไรนะพลตี อินทรัตน์อะไรนะ ยอดบังอะไรนะ อะไรนั่นแหละประมาณนั่นแหละเสไอ เสไอเป็นนักเรียนนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบซึ่งเป็นเพื่อนซีกันกับ โทนี่ อ่าผมผมผมเฉลยให้คุณพูดฟังอย่างนี้แล้วกันนะ เมื่อก่อนผมไม่กล้าพูดวันนี้ผมพูดให้คุณฟัง สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนนักเรียน และเสไอเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นประธาน หรือว่าอะไรนะเป็นประธานน่ะ เป็นประธานที่ปรึกษานายกในสมัยท่านทักษิณ อ่ะผมพูดอย่างนี้เลยนะ และธรรมนัส เคยไปอยู่พรรค
อ๋อมีคนบอกเสียไอไตรนรงค์
เออ
อ๋อ
อินทรทัศน์น่ะไตรรงค์อินทรัตน์อินทรทัศน์น่ะนะ
อ๋อไตรรงค์
ธรรมนัสเคยอยู่กับทักษิณตั้งแต่สมัยปีสี่สองตั้งแต่เริ่มตั้งพรรค ไทยรักไทยเลยคุณยังไม่รู้เรื่องอะไร นะแต่ตอนนั้นธรรมนัสคุณต้องเข้าใจว่าตอนนั้นมันยี่สิบกว่าปีธรรมนัสก็เพิ่งจะสามสิบกว่ามันยังไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีบารมีไม่มีเงินไม่มีอะไรหรอกคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นธรรมนัสก็เป็น คณะทำงานของเสไอซึ่งเสไอไปเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็คือท่าน พลตำรวจโททักษิณชินวัตร
มีคน
คุณต้อง
มีคนบอกเท่าที่เห็นธรรมนัสไม่เคยด่าโทนี่เลยค่ะและยังรบครับยังเคารพนับถืออยู่
คุณต้องเข้าใจเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้น้องหนิงพูดดีมากเลยน้องคนนี้ก็พูดดีมาก คุณต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยคุณจะอ่านเขาให้ออกเนี่ยคุณต้องรู้เขารู้เรา ธรรมนัสเนี่ยไม่เคยด่าทักษิณเลย เขาสำนึกในบุญคุณเขาสำนึกในบุญคุณของเสไอ
เนี่ยฮะนี่คือเมธีนะฮะคนสนิทของเสแดง
คุณต้องเข้าใจนะทักษิณเป็นเพื่อนของเสไอ